อุบลราชธานี เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล อุบลราชธานี ดินแดนที่มีความหลากหลายทั้งทางด้านวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และมีภูมิประเทศที่สวยงามอย่างมากมาย ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีน้ำใจงาม และนอบน้อมกับทุกท่านที่มาเยือน อุบลราชธานี มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักหลายท่าน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน อาทิเช่น หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ชาสุภัทโท และท่านอื่นๆอีกมากมาย มีวัดวาอารามที่มีความสำคัญอยู่หลายแห่ง ที่นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนเดินทางมาสักการะอยู่มิได้ขาด อาทิเช่น วัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่ เป็นพระอารามหลวง และเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่อินแปลง ที่มีอายุนานนับ200 กว่าปี เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยเจ้าคำผง ผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานี วัดพระธาตุหนองบัว มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจคือ พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ 25 ศตวรรษของพุทธศาสนาในปีพุทธศักราช 2500 พระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นั้นได้จำลองแบบมาจากเจดีย์ที่พุทธคยาประเทศอินเดีย เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีผู้คนหลั่งไหลมาสักการะอยู่มิได้ขาด วัดหนองป่าพง เป็นวัดที่องค์หลวงปู่ชาสุภัทโท ได้ก่อตั้งขึ้น ซึ่งท่านได้เพียรสร้างให้เป็นวัดแห่งการปฏิบัติภาวนาอบรมจิตใจ เพื่อดับทุกข์โดยแท้จริง ตามหลักคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพิพิธภัณฑ์และเจดีย์หลวงปู่ชาอยู่ภายในวัดหนองป่าพง มีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนไปเยี่ยมชมและปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ อุบลราชธานี ยังมีวัดวาอารามอยู่อีกมากมาย ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของชาวอุบล ที่มีต่อพุทธศาสนา อุบลราชธานี มีประเพณีแห่เทียนพรรษาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งจัดขึ้นในวันเข้าพรรษาของทุกๆปี แต่ละคุ้มวัด จะมีการสร้างเทียนพรรษาที่วิจิตรงดงามอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ทั้งประเภทแกะสลักและประเภทติดพิมพ์ เพื่อเข้าร่วมในขบวนแห่เทียนพรรษา ซึ่งชาวอุบลราชธานีทุกเพศทุกวัย มีส่วนร่วมในประเพณีอันยิ่งใหญ่นี้ ทั้งขบวนฟ้อนรำและการแสดงออกถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอุบล อย่างยิ่งใหญ่ มีนักท่องเที่ยวจากทั้งในและต่างประเทศมาเยี่ยมชม และมามีส่วนร่วมในประเพณีแห่เทียนพรรษาอย่างมากมายล้นหลามในทุกๆปี การเดินทางสู่จังหวัดอุบลราชธานี สามารถเดินทางได้สะดวกทั้งทางรถยนต์ ทางรถไฟ และเครื่องบิน มีสนามบินนานาชาติที่กว้างใหญ่และได้มาตรฐานสะดวกสบาย แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีมีอยู่อย่างมากมาย ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา ในโอกาสที่นักเรียนนายสิบเหล่าทหารปืนใหญ่รุ่นที่ 5 ปีพุทธศักราช 2523 พร้อมครอบครัวและผู้ติดตามทุกท่าน จะเดินทางไปในการเลี้ยงสังสรรค์รุ่น ในปีพุทธศักราช 2562 ในคราวต่อไป ทางเจ้าภาพ จึงขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบางส่วนที่น่าสนใจ
เห็นตะวันก่อนใครที่ในสยาม หินมัจฉานารีงาม สมญานามแม่น้ำสองสี หากใครได้ยนเมืองอุบลราชธานี รับรองว่าต้องเปรมปรีเมื่อได้ไปที่อำเภอโขงเจียม มูลไหลลงโขง
อำเภอโขงเจียม
จุดเชื่อมโยงแม่น้ำสองสีปลาแซบหลายหาดทรายหลากสี
ไข่มุกแห่งเมืองอุบล เป็นอำเภอที่อยู่ตะวันออกสุดของประเทศไทย
ที่จะหาได้มา
ติดชายแดนประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
แสงจันทร์และคอยตะวันรอท่าน
ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอยู่ในอำเภอใกล้เคียงกัน
วัดคำคูหาโขงเจียม
เช่น อำเภอโพไซ อำเภอศรีเมืองใหม่
ผู้คนไม่น้อยตามรอยศรัทธา
และอำเภอสิรินธร มีภูมิประเทศที่สวยงามหลากหลาย มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันอยู่หลายแห่ง
ก่อนเบิกตะวันบนเส้นขอบฟ้า
การเดินทางจากอุบลราชธานีสู่อำเภอโขงเจียม
มีคู่หนุ่มสาว
สามารถใช้เส้นทางหลวงหมายเลข
นั่งหยอกเย้าคลอเคล้า
217จากอุบลราชธานีสู่อำเภอพิบูลมังสาหาร
กายาจา รอตะวันเบิกฟ้าก่อนสักกุณานันลาจากรัง
และใช้ทางหลวงหมายเลข 2222 จากอำเภอพิบูลมังสาหารสู่อำเภอโขงเจียม
เมืองโขงเจียมงามใครก็ตามได้เยือนถิ่นนี้
สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนี้
รับรองว่าต้อง
คือแหล่งท่องเที่ยวที่ขอแนะนำ
มา เพราะโขงเจียมนี้มันมีมนต์
และจะนำท่านไปเยี่ยมชม เมื่อท่านเดินทางไปที่
สาวลาว
อุบลราชธานี
เกินห้ามใจทำให้มีหวัง เติมไฟให้มีพลังทุกครั้งเลยนะที่มาโขงเจียม
วัดถ้ำคูหาสวรรค์ สร้างโดยหลวงปู่คำคณิงจุลมณี โดยอาศัยถ้ำซึ่งมีลักษณะเป็นชะโงกหินเป็นที่ปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด ปัจจุบันหลวงปู่คำคณิงจุลมณีได้มรณภาพไปแล้ว แต่ร่างกายไม่เน่าเปื่อย บรรดาศิษย์ จึงได้จัดทำโลงแก้วประดับเพชรเทียมเป็นที่เก็บสรีระสังขารของท่านไว้ให้เคารพบูชา ซึ่งต่อมาได้มีการปรับปรุงก่อสร้างภายในบริเวณถ้ำให้เป็นที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้น ตลอดจนที่พักสงฆ์หอระฆังเหนือบริเวณถ้ำมีสิ่งที่สวยงามและมีศิลปะอย่างยิ่ง ท่านสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกัน ตลอดจนทิวทัศน์ของแนวภูเขาในเขตของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ก่อนสักุณานันลาจากรัง เมืองโขงเจียม
แม่น้ำสองสี
ใครก็ตามได้เยือน
คือบริเวณที่แม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกัน
รับรองว่าต้อง
ซึ่งสีของแม่น้ำทั้งสองต่างกัน
เพราะโขงเจียมนี้
ทำให้บริเวณนี้มีน้ำเป็นสองสี จากจุดชมวิวที่ท้ายวัดโขงเจียมนี้ จะเห็นฝั่งตรงข้ามคือประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งมีแนวภูเขาและมีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่กลางแม่น้ำทำให้เกิดทัศนียภาพอันสวยงาม จุดชมวิวของแม่น้ำสองสีอยู่ในเขตตัวเมืองอำเภอโขงเจียม ซึ่งมีโรงแรมที่พักที่สะดวกสบายไว้บริการนักท่องเที่ยวอยู่หลายแห่ง บรรยากาศที่สดชื่นและเป็นเมืองที่เงียบสงบ จึงเป็นที่สบายใจแก่ผู้มาเยือน
ผาแต้มงามเหนือคำรำพัน นั่งบนหน้าผาสูงชัน ตอนเบิ่งตะวันพ้นเส้นขอบฟ้า
ผาแต้ม เป็นพื้นที่ที่เคยใช้อ้างอิงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นของประเทศไทย ดังจะได้ยินจากกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศในทุกเช้า ธรรมชาติที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าเต็งรัง และป่าดิบแล้งจำนวนมาก สลับกับลานหินกระจายอยู่ทั่วภูเขา รวมถึงหน้าผาหินที่บริเวณผาแต้ม เมื่อมองดูจากแม่น้ำโขงด้านล่าง จะเห็นว่าเป็นผาสูงที่สวยงามตามธรรมชาติ บริเวณด้านล่างหน้าผามีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ ปรากฏเรียงรายอยู่ตามผนังเป็นจำนวนมาก เป็นภาพเขียนสีศิลปะถ้ำโบราณที่มีอายุเก่าแก่ และเป็นแหล่งที่พบมากที่สุดในประเทศไทยและต่างประเทศ บริเวณเดียวกันกับผาแต้ม ท่านสามารถแวะชมเสาเฉลียง เป็นหินทรายที่เกิดจากน้ำและกรวดที่ลมพัดพามากัดเซาะกันต่อเนื่องเป็นเวลาหลายล้านปี ทำให้เกิดเสาเฉลียงหรือเสาหินที่มีความงดงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นไว้อย่างน่าชม 3,000 โบก เป็นโขดหินธรรมชาติกลางลำน้ำโขง อยู่ที่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี เป็นกลุ่มหินที่ถูกกระแสน้ำธรรมชาติกัดเซาะผ่านกาลเวลามานาน กลายเป็นโบกงามๆแปลกตาจำนวนมากมาย กระจายอยู่บนพื้นผิวของลานหินในละแวกนี้ กินพื้นที่เลียบริมแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยและลาว ทอดตัวยาวไกลเป็นระยะทางกว่า 5 กิโลเมตร และรวมเป็นพื้นที่กว่า 30 ตารางกิโลเมตร มีคนขนานนามสถานที่แห่งนี้ว่าแกรนด์แคนยอนไทยแลนด์ การเที่ยวชม 3,000 โบกสามารถไปได้ทางเรือและทางบก นักท่องเที่ยวนิยมไปลงเรือกันที่หาดสลึง ซึ่งอยู่ที่บ้านปากกะหลัง ตำบลสองคอน ห่างจากที่ว่าการอำเภอโพไซประมาณ 17 กิโลเมตร หาดชมดาวหรือแก่งชมดาว อยู่บริเวณบ้านโนนตาลอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี ห่างจาก 3,000 โบกประมาณ 20 กิโลเมตร เป็นแนวแก่งหินอันกว้างใหญ่และยาวหลายร้อยเมตร ซึ่งมีรูปพรรณสันฐานประหลาดเช่นเดียวกันกับ 3,000 โบก ประติมากรรมหินธรรมชาติรูปร่างแปลกตาชวนให้คิดจินตนาการขึ้นได้อย่างมากมาย มีริ้วลายหินและรูปทรงแปลกๆบางพื้นที่เป็นรูเว้าแหว่ง บางพื้นที่เกิดซ้อนกันเป็นชั้นมีแอ่งน้ำน้อยใหญ่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันออกไป จุดไฮไลท์ที่สวยที่สุดซึ่งเป็นลักษณะผาหินสูงใหญ่ และเว้าแหว่งยาวคล้ายช่องแคบมีสายน้ำไหลผ่านและมีก้อนหินเล็กๆกลางน้ำสามารถลงไปยืนโพสท่าถ่ายรูปได้อย่างสวยงาม วัดสิรินธรวนารามภูพร้าว หรือนิยมเรียกกันว่าวัดเรืองแสง ตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดที่ตั้งอยู่บริเวณเนินเขา โดยจำลองสภาพแวดล้อมของวัดป่าหิมพานต์หรือเขาไกลลาด บริเวณยอดเขาจะมองเห็นอุโบสถสีปัดทองตั้งเด่นเป็นสง่า จุดเด่นของวัดคือการได้มาชมภาพเรืองแสงที่เป็นสีเขียวของต้นกัลปพฤกษ์ ที่เป็นจิตรกรรมที่อยู่บนผนังด้านหลังของอุโบสถในยามค่ำคืน นอกจากความมหัศจรรย์ของอุโบสถแล้ววัดนี้ยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์ซึ่งเป็นวิวลำน้ำของเขื่อนสิรินธร และบริเวณด้านหลังอุโบสถเป็นจุดชมวิวของฝั่งประเทศลาวและมองเห็นด่านสากลช่องเม็กอย่างสวยงามรวมทั้งอ่างเก็บน้ำที่อยู่บริเวณเชิงเขาคล้ายกับทะเลสาบ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก เขื่อนสิรินธร เป็นเขื่อนสร้างกั้นแม่น้ำลำโดมน้อยอันเป็นสาขาของแม่น้ำมูล ที่บริเวณแก่งเซน้อยตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งนอกจากประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้าแล้วเขื่อนสิรินธร ยังเป็นแหล่งประมงและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี โดยบริเวณเขื่อนได้มีการจัดสร้างสวนสิรินธรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นักท่องเที่ยวสามารถมาชมทัศนียภาพเหนือสันเขื่อนรับประทานอาหารปลาสดจากร้านอาหารสวัสดิการ ล่องเรือท่องเที่ยวถ่ายรูปพักผ่อนในสวนหย่อมซึ่งตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ช่องเม็ก เป็นจุดผ่านแดนไทยลาว ตั้งอยู่ในเขตอำเภอสิรินธรใกล้กับวัดภูพร้าว พื้นที่ชายแดนติดต่อระหว่างไทยกับลาว ซึ่งเป็นพื้นที่สิ้นสุดของทางหลวงหมายเลข 217 จากอุบลราชธานี ซึ่งถนนสายนี้เชื่อมกับถนนในเขตประเทศลาวเข้าสู่เมืองปากเซอีก 38 กิโลเมตร ซึ่งนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงสายเอเชีย มีด่านตรวจคนเข้าเมือง และร้านค้าที่นำสินค้ามาจากประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และหากข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน จะมีร้านค้าปลอดภาษีตั้งบริการอยู่ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมและจับจ่ายสินค้าได้ ช่องเม็ก นับเป็นด่านชายแดนที่เป็นประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง